ทุกคนวันนี้นะคะ ส้มจะมาสอนวาดน้องนกกันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ไปที่ Pen Tool นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราไม่เอานะปึ๊บ เราจะเอาแค่ Stroke นะคะ แล้วก็ทำการวาดเลยนะ ก่อนอื่นเลยก็คลิกตรงหน้า Artboard ของเรานะคะปึ๊บ แล้วก็เฉียงมาประมาณนี้นะทุกคน อ่าแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เป็นเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะคะ กดเมาส์ค้างไว้ประมาณนี้นะทุกคน อ่า แล้วก็ให้มาบรรจบกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะทุกคน แล้วก็ปรับค่ะ ทำการปรับมุมนะคะ อืม แบบนี้นะทุกคน เราก็จะได้เส้นตัวของเขาละ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำปากกันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆใช้ Pen Tool เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ส้มขยายให้ดูนะทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ คลิกตรงตรงจุดตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เอาเมาส์คลิกลากไว้อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ ให้มันให้ทำแบบมุมโค้งๆประมาณนี้นะทุกคน ปึ๊บ เสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิมนะคะ ตรงจุด Anchor นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เนี่ยค่ะ ทำให้มันเป็นเส้นออกจากเฉียงเฉียงเฉียงประมาณนี้นะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็มาบรรจบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะได้ปากเป็นนะคะ เครื่องมือเดิมนะทุกคน Pen Tool เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลากจากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะ ตรงหางมันเนาะ เราก็วาดลงมาเลยค่ะ ให้เฉียงเฉียงนิดนึง แล้วก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะทุกคน อารมณ์ให้เป็นเหมือนแบบสี่เหลี่ยม แต่ว่าไม่ไม่ไม่ต้องให้มันเท่ากันเป๊ะนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการวาดเท้านะคะ เท้าเราอาจจะใช้ pencil tool นะทุกคน ส้มก็จะทำการวาดแบบ free hand ไปเลยนะ ก็เนี่ยค่ะ วาดลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามหยัก แล้วก็ให้มาบรรจบกัน ปึ๊บ เปลี่ยน stroke ตรงนี้ให้เป็น fill นะคะ เราก็จะเห็นเป็น เดี๋ยวเราค่อยมาใส่สีกันเนาะ ให้เป็นประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ทำการ copy นะคะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะคะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาปรับที่หลังจ้ะ ต่อไปปีกน้อง ปีกน้องเขานะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือ Pen Tool เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการวาด คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยให้มันเป็นเส้นตรงนะ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วก็เนี่ย เนี่ยค่ะ หมุนหมุนหมุนตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ เนี่ยค่ะ อย่าเพิ่งปล่อยนะทุกคน แล้วก็ ให้เมาส์มาอยู่ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ให้มาบรรจบกันค่ะ แล้วเราก็อย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการวาดตรงหน้าเขาเนาะ ตรงหน้าเขาเนี่ย ส้มก็จะใช้ pencil tool นะคะ วาดไปเลยก็เนี่ยค่ะ ส้มก็จะทำการวาดอย่างนี้นะทุกคน ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วส้มก็จะทำการ จุ่มสีตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น stroke นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่เครื่องมือ round rectangle เอ่อ ellipse tool นะคะ แล้วก็วาดให้มันเป็นตาน้องเขาเนาะ ปึ๊บ เปลี่ยนตรงนี้เป็น fill นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็เราก็จะใส่แก้มด้วยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาใส่ปรับ ปรับสีที่หลังนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ pencil tool อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็วาดตรงนี้เหมือนเป็นปากเขา ให้เขายิ้มสักนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปเราจะมาทำการ ใส่สีกันนะทุกคน ทำการคลิกตรงวัตถุตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากตรง stroke นะคะ ให้เป็น fill ปึ๊บ นะคะ ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือกสีเลย เลือกสีที่เราชอบ อันนี้ส้มจะใส่เป็นแบบสีชมพูนะทุกคน ก็กดโอเคนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ส้มก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว ปึ๊บ นะคะ ก็เลือกสีขาวไป ส่วนปากนะคะ ปากของน้องก็จะเป็น เดี๋ยวส้มขอเปลี่ยนแป๊บนึง เป็นสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนะคะทุกคน กดโอเคไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น สัก สอง point นะคะ แล้วก็ เลือกอันนี้นะคะที่ห้าปึ๊บ ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ ทีนี้ปากเนี่ยมันดูใหญ่ไปเนาะ ส้มก็จะทำการกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ กดชิปนะคะ ปรับให้มันเล็กลงไปนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันใหญ่เกิน แล้วก็คลิกขวานะคะ trans อ่า transform แล้วก็ อ่า orange send to back นะคะ แน่ เสร็จแล้วหางนะทุกคนตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ส้มก็จะเอาเป็น สีชมพูเหมือนกันนะคะ ปึ๊บ เราจิ้มตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ double click ไป แล้วก็อาจจะทำให้มันจางกว่านี้นิดนึง แล้วก็เลือกเนี่ยค่ะทุกคนเลือก แล้วกดโอเคนะคะ ส่วนตรงนี้ ง่ายๆเลยนะทุกคนวิธีการ ส้มก็จะใช้ eyedropper นะ จุ่มเลย ปึ๊บ เป็นสีเหลือง ตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ลองเอาไปตกแต่งกันดู ส้มก็จะทำเป็นสีฟ้า นี่ อ่ะ เดี๋ยวขอขยับแป๊บนึง ตรงเนี้ยมันยังดูเหมือนขาดอะไรไปนะ เราก็จะทำการวาด ใช้เครื่องมือ Pencil Tool นะคะ แล้วก็ส้มจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีขาว อ่ะ กดโอเค แล้วก็ทำการวาดเลยค่ะ ทำการวาดแบบขยึกขยึกไปจุ๊ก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 อย่างเงี้ย อันนี้ส่วนมากเนี่ยที่ส้มทำใน Illustrator นะคะ ส้มจะใช้เมาส์ เป็นส่วนมากเลยนะ บางใครบางใครถนัด ปากกาก็ใช้ปากกาไปนะคะ อันนี้ส้มก็จะเปลี่ยนเป็นอันที่สองนะทุกคน เสร็จแล้วก็ Object นะคะ Expand Experience อ่า เห็นไหม เราก็จะได้มีความเป็นมิติ ต่อไปตรงหางนะคะ หางก็อยาก ส้มก็อยากให้มันมีความเป็น ตะมุตะมินิดนึง ส้มก็จะวาดขึ้นมาเลย ใช้ Pen Tool เหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำการวาดอย่างเงี้ยทุกคน ปึ๊บ นี่นะคะ ปึ๊บ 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 อ่า ทำการเบลอแก้มน้องเขาเนาะ ตรงนี้นะ เราจะเลือกให้มันเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปที่ Effect แล้วก็เลือก Blur นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันแรกนะ Gaussian Blur ปึ๊บ สังเกตได้ว่าเราเราจะเห็นตรงนี้เลยนะ Preview ให้เรากด Preview ดู แล้วก็เนี่ยเลือกไปประมาณสัก สี่สิบ ก็ได้ค่ะ สามสิบห้า อ่า ประมาณ สี่สิบ นะทุกคน แล้วก็กดโอเค แน่ เห็นไหม แก้มน้องก็จะเบลอแล้วนะ อันนี้ส้มขอแบบให้มัน ตรงเนี้ยส้มจะขอให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool นะคะ ในการปรับ เนี่ยเสร็จแล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะใส่ลูกตาน้องเขาอีกอันหนึ่งเนาะ ก็ไปที่ Ellipse Tool เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วาดอันเล็กๆ นี่ขึ้นมานิดนึงนะ ให้ให้ดูมีความแบบ เนี่ย ตาน้องเขาดูมีความแบบ ใสๆหน่อย ผมก็จะทำการขยับให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะทุกคน อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวย้ายแก้มก่อน คลิกตรงนี้แล้วก็ชิปนะคะ แล้วก็ย้ายขึ้นมา อ่ะ คนแบ็กกราวด์ข้างหลังส้มแบบ ฝนเพิ่งตก แล้วมีแล้วแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากๆเลยนะ ส้มก็จะได้ยินเสียงเสียงนก เสียงกบ เสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน อ่ะ มา มาต่อกันนะ ทีนี้เราจะมาวาดตรงนี้นะ ตรงท้องเขาเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น stroke นะคะทุกคน แล้วก็ใช้เครื่องมือ Paint Brush Tool นะคะ แล้วก็นี่เลยจิ้มเลยค่ะ จิ้ม จึ๊ก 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 อย่างเงี้ย ลากมา ปุ๊บ นี่ เดี๋ยวตรงนี้ ส้มขอเอาไว้ที่ข้างหลังนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ Arrange Send to back นะคะ มันก็จะเก็บงานให้เราหน่อย ตรงนี้นะ ส้มจะใส่ขอบด้วย เพราะว่ามันดู มันดูยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เราก็จะใส่ขอบสีมันเข้มๆนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นสีแบบ แดงๆหมู แล้วก็ใส่สัก หก อย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ปุ๊บ คลิกขวานะคะ Arrange Send to back เอาภาพไปไว้ข้างหลังให้หมดนะ มันจะได้ดูแบบ มีมีซ่อนด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไป ตรงนี้ส้มขอปรับนิดนึง อืม เนี่ยทุกคน ต่อไปเราจะวาดกิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้ก็ ง่ายๆเลยนะ ส้มจะขอเป็น Pencil Tool ละกัน ก็เริ่มจากตรงนี้นะทุกคน แล้วก็แบบวาด วาดแบบเหมือนกิ่งไม้อะ ปึ๊บ พาดไปเลยจ้ะ อ่ะ ทีนี้กิ่งไม้ก็ขอเป็นสีน้ำตาลนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยก็เดี๋ยวเรามา ทำกัน น้ำตาลเข้มๆเนาะ อืม แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะทุกคนเป็น Y Profile โฟร์ นะ แล้วก็เลือกใหญ่ๆเลย สิบสอง อ่ะ ใหญ่กว่านี้อีก ยี่สิบ ไปเลย อย่างใหญ่ไม่พอนะคะ แปดสิบ โอ้ แปดสิบ ใหญ่ไป ขอเป็นสัก สี่สิบ แล้วกันค่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการเอากิ่งไม้เนี่ยไว้ข้างหลังนะคะ ก็ไปที่ select เอ่อ arrange send to back นะทุกคน ปึ๊บ เนี่ยเราก็จะมีกิ่งไม้ให้น้องจับละ อ่า แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็มาวาดใบไม้กันนะคะ ใบไม้ก็ง่ายๆเลยนะทุกคน ก็คลิกตรงนี้นะ ปุ๊บ เลือกตรงนี้เป็นสีเขียว แล้วก็เนี่ยค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็กลับมาตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้มาบรรจบกันตรงนี้นะ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ขยับ อืม เนี่ยค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ลากน้องมาเลยจ้า นี่ทุกคนเป็นไงคะ อันนี้คือแบบเบสิกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองไปฝึกทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ